วันนี้เราจะมาพูดถึงรถสกูตเตอร์ไซส์เล็กถึงไซส์กลางที่สามารถเดินทางไกลได้ แต่จริงๆแล้วไม่ว่ามอไซค์ไซส์ไหนก็สามารถเดินทางได้นะ ที่ผมยกตัวอย่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ขึ้นไปเพราะว่าเวลาการเดินทางมันสบายยิ่งขึ้น ความเร็วในการเดินทางสัก ร้อย และแบกสัมภาระรถประมาณนี้จะไม่สั่นทำให้เดินทางได้ดีกว่ารถที่ซีซีต่ำกว่านั้น สรุปง่ายๆคือใช้ในเมืองก็ได้เดินทางไกลก็ดี เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีรุ่นไหนบ้างที่เราจัดอันดับมา การจัดอันดับของเราไม่ได้จัดอันดับตามความนิยม แต่เราจะเรียงจากซีซีน้อยไปถึงซีซีมากงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ถ้าใครเพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกผมรบกวนกด subscribe กดไลค์ให้หน่อยนะครับ หรือถ้ากดแชร์ด้วยผมก็ขอบพระคุณมากๆเลยครับ ตอนนี้คนที่ดูช่องผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่กด subscribe ให้ผมเลย ยังไงรบกวนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ต้องรีบพูดก่อนเลยครับ เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยที่ดูไม่จบคลิป คันแรกครับ GPX drone หนึ่งร้อยห้าสิบ สองพันยี่สิบสาม จากใน gen ที่ผ่านๆมานะครับบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยทำยอดขายได้ถล่มทลายมากเลยครับ gen นี้ก็เลยได้พัฒนามาจาก gen ที่แล้วเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว มาพร้อม Full แอล อี ดี เสริมเสน่ห์ด้วย Daytime Running Light ในดีไซน์ Y Shape โดดเด่นเฉพาะตัว ไฟท้ายดีไซน์เฉียบคมแบบ ทรี ดี Light ระบบกุญแจแบบรีโมทพร้อมสัญญาณกันขโมย ไม่พลาดทุกการติดต่อด้วยช่องชาร์จ ยู เอส บี ขนาด สอง แอมป์เรือนไมล์จอแบบสปอร์ตระบบ Full Digital แอล ซี ดี Meter หยุดรถได้อย่างมั่นใจด้วยดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง เสริมด้วยระบบ Combine Braking System ช่วยกระจายแรงเบรกในขณะที่คุณหยุดรถโช้คหลังคู่ สามารถปรับระดับได้ สาม ระดับมาพร้อมกับสมรรถนะเครื่องยนต์ที่เร้าใจ ให้พละกำลังแรงบิดและอัตราเร่งที่ทำให้รอบต้นมาเร็วขึ้น และ smooth กว่าที่เคย ด้วยเทคโนโลยี เอส วาย เอ็ม แบบหัวฉีด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหก ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ สี่ จังหวะ สี่ วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ ระบบหัวฉีดขับเคลื่อนด้วยสายพาน ระบบ ซี วี ที ดิสเบรกหน้าขนาด สองร้อยหกสิบมิลลิเมตรและดิสเบรกหลังขนาด สองร้อยยี่สิบมิลลิเมตรความสูงจากพื้นถึงเครื่องครับ หนึ่งร้อยเจ็ดมิลลิเมตรน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัมล้อหน้าและล้อหลังขนาดเท่ากันครับที่ สิบสี่ นิ้ว tubeless ไม่มียางใน โช้คอัพหน้า telescopic และโช้คอัพหลัง double spring ค่าตัวรุ่น standard อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เป็นแบบกุญแจปกตินะครับ และรุ่น Keyless Special จะมีกุญแจรีโมทพร้อมสัญญาณการขโมย ค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย รุ่นธรรมดาจะมีแค่หนึ่งเฉดสีครับ แต่ถ้ารุ่น Keyless จะมีให้เลือกด้วยกันถึง สี่ สีเลยสำหรับถังน้ำมันของเจ้าโดรนตัวนี้ครับอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ลิตร เดี๋ยวไปฟังเสียงและดู top speed ของเจ้าคันนี้กัน คันที่สอง malaguti madison หนึ่งร้อยห้าสิบ แบรนด์น้องใหม่จากอิตาลีที่เพิ่งเข้าในไทย แต่จริงๆแล้วแบรนด์นี้ในอิตาลีมีตำนานกว่าเกือบร้อยปีแล้วนะ มาในรูปแบบโฉบเฉี่ยวสปอร์ตเร้าอารมณ์กับค่าตัวสุดเซอร์ไพรส์เส้นสายและการดีไซน์เนี่ยครับดูสปอร์ตมากๆ เท่เลยแหละคันนี้ มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสี่สิบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ ซีซี สี่ จังหวะ สี่ วาล์วเทคโนโลยีหัวฉีดระบายความร้อนด้วยน้ำ โดดเด่นด้วยไฟหน้าและไฟท้ายที่ล้ำสมัย Full แอล อี ดี หน้าจอเรือนไมล์แบบ แอล ซี ดี Display กุญแจแบบ Keyless พร้อมกับระบบกระจายแรงเบรกให้ถังน้ำมันความจุมาถึง สิบ ลิตร มาพร้อมกับ ยู เอส บี Charging ที่สามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือเราได้ ระบบขับเคลื่อนสายพาน ซี วี ที ระบายความร้อนด้วยน้ำ ระบบจ่ายเชื้อเพลิงเป็นแบบหัวฉีด โช้คหน้าเป็นแบบ telescopic และโช้คหลังเป็นแบบ Double Spring โช้คหลังเราสามารถปรับสปริงได้ ห้า ระดับนะ ล้อหน้าเป็นดิสเบรกสาม pot และล้อหลังเป็นดิสเบรกหนึ่ง pot ล้อหน้าและล้อหลังขนาดเท่ากันเลยครับ สิบสี่ นิ้ว tubeless ไม่มียางใน น้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโล ระยะจากพื้นถึงเครื่อง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร เปิดค่าตัวมาที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย เดี๋ยวไปฟังเสียงและดู top speed ของเจ้าคันนี้กัน สาม Vespa Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบ i Get เอ บี เอส ชื่อยาวๆ ต้องบอกไว้เลยว่า Vespa เนี่ยเป็นรถที่มีเอกลักษณ์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์หรือช่วงล้อข้างหน้าเนี่ยครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย การตกแต่งข้างหน้าเนี่ยเหมือนรถใส่เนคไทอยู่นะ เป็นการผสมผสานแบบยุคเก่าและยุคใหม่ได้ลงตัวมากๆเลย ให้หน้าจอสี ที เอฟ ที แบบดิจิตอลและยังเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อีกด้วย ไฟหน้าและไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ลิ้นชักหน้ามาพร้อมช่อง ยู เอส บี เอาไว้ชาร์จไฟให้กับสมาร์ทโฟนได้ ใต้เบาะสามารถเก็บสัมภาระได้พอสมควรเลย มาดูกันที่เครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์ i-Get หนึ่ง ลูกสูบ สี่ จังหวะ สาม วาล์ว ระบายความร้อนด้วยอากาศ และมีพัดลมระบายอากาศให้ด้วย ขนาดกระบอกสูบอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดแปด ซีซี ระบบจุดระเบิดแบบอิเล็กทรอนิกส์ จ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีด ถังน้ำมันขนาด เจ็ด ลิตร มาดูกันที่ล้อหน้าครับ โช้คอัพไฮดรอลิกแบบขาเดี่ยว สอง ทิศทาง ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Vespa ล้อหลังเป็นโช้คอัพคู่ครับ สามารถปรับระดับได้ถึง สี่ ระดับเลย ล้อหน้ามาพร้อมดิสเบรกขนาด สองร้อย มิลลิเมตรพร้อม เอ บี เอส ล้อหลังมาพร้อมดรัมเบรกครับ มาดูในส่วนของตัวล้อครับ ทั้งหน้าและหลังให้มาขนาด สิบสอง นิ้วเป็นล้อแม็ก tubeless ไม่มียางใน น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลกรัม ค่าตัวน้องเปิดตัวมาที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันเก้าร้อย เดี๋ยวไปฟังเสียงและดู top speed ของเจ้าคันนี้กัน
Ah, lebih kurang lah.
สี่ Yamaha N Max หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คันนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีสุดล้ำของ Yamaha หลาย ๆ อย่างเลย ดีไซน์สปอร์ตหรูดุดัน ผสมผสานด้วยเทคโนโลยีการขับขี่ที่เร้าใจ พร้อมกับฟังก์ชันใหม่เช่นระบบ Traction Control กันล้อฟรี ระบบไฟ Full แอล อี ดี พร้อมสัญญาณไฟแบบฉุกเฉิน หน้าปัดเป็นแบบดิจิตอลสไตล์สปอร์ต พร้อมสวิตช์เปลี่ยนโหมดที่แฮนด์ช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ใส่หมวกกันน็อกได้เต็มใบเลย มาพร้อมเครื่องยนต์แบบ Blue Core หนึ่ง ร้อยห้าสิบห้า ซีซี สี่ วาล์วระบบวาล์วแปรผันอัจฉริยะ วี วี เอ ระบบ automatic หัวฉีดระบายความร้อนด้วยน้ำแบบเต็มระบบ พร้อมลูกสูบ forged แบบสปอร์ต วาล์วแบบ วี วี เอ เนี่ยก็คืออารมณ์วาล์วเปิดโลกเปลี่ยนของ สอง จังหวะนั่นเองทำให้เร่งแซงขึ้นเนินเข้าโค้งได้ทันใจขึ้นมากเลย ในส่วนของด้านความปลอดภัยครับให้ เอ บี เอส มาทั้งล้อหน้าและล้อหลังครับเป็น Dual Channel และยังมีระบบ Start Stop System ในขณะที่หยุดรถเกิน ห้า วิช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ระบบจ่ายน้ำมันแบบหัวฉีด มี Smart Key System สตาร์ทมือโดยระบบไฟฟ้า Smart Motor Generator ขับเคลื่อนด้วยสายพานแบบ V-Belt ความจุถังน้ำมัน เจ็ดจุดหนึ่ง ลิตร ระยะห่างจากพื้นถึงเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร ล้อหน้าและล้อหลังเป็นล้อแม็กไม่มียางในขนาด สิบสาม นิ้ว น้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโล เปิดค่าตัวไปที่ แปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันครับที่เวลาตอนออกทริปผมเจอบ่อยมากๆ เดี๋ยวไปฟังเสียงและดู top speed กันครับ
Ah, one twenty, oh, ang lakas. Mas malakas kaysa sa Aerox. twenty-one,
ห้า Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เป็นสกูตเตอร์ขนาดเล็กแนวสปอร์ต มีไฟ แอล อี ดี ข้างหน้าเป็นแบบคู่ทำให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น ดูจากการดีไซน์ของ fairing ครับ บึกบึนและเท่โฉบเฉี่ยวมาก เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ตัวเดียวกับ N max เมื่อกี้เลย หน้าจอ Negative ขนาด ห้าจุดแปด นิ้ว ดีไซน์ให้แบบอารมณ์ความเป็นสปอร์ต ช่องเก็บของด้านหน้ามาพร้อมกับ power socket ที่สำหรับชาร์จมือถือ ดีไซน์ถังน้ำมันวางกลางตัวรถทำให้ใต้เบาะมีพื้นที่เก็บของได้พอสมควร เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี Blue Core หนึ่งลูกสูบ สี่ จังหวะ สี่ วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ มี วี วี เอ วาล์วแปรผันทำให้เราบิดสนุกได้มากขึ้น จ่ายน้ำมันเป็นแบบหัวฉีด ส่งกำลังด้วยสายพานแบบ V-Belt ให้ Stop Start System และ Smart Key มาในรุ่น เอ บี เอส เท่านั้น ถังน้ำมันเพิ่มขนาดมาเป็น ห้าจุดห้า ลิตร จากพื้นถึงเครื่องครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร น้ำหนักรุ่น standard อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก กิโลกรัม และน้ำหนักรุ่น เอ บี เอส อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลกรัม โช้คอัพหน้าเป็นแบบ telescopic โช้คอัพหลังเป็นแบบคู่ Unit Swing ดิสเบรกหน้าเป็นดิสเบรกเดียว รุ่น standard จะไม่ให้ เอ บี เอส มาด้วยแต่รุ่น เอ บี เอส จะมีเฉพาะล้อหน้า ล้อหลังเป็นแบบดรัมเบรกครับ ล้อแม็กขนาด สิบสี่ นิ้วทั้งหน้าและหลังเลย ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยครับ ได้มีการอัปเดตให้แรงม้าเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง และถังน้ำมันใหญ่ขึ้นพร้อมกับดีไซน์ใหม่อีกเล็กน้อย ค่าตัวเจ้าตัวนี้รุ่น standard อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย และรุ่น เอ บี เอส อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าร้อย เดี๋ยวไปฟังเสียงและดู top speed กันครับ หก Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ เอ บี เอส All New Click หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยครับ เป็นรถสปอร์ตรุ่นใหม่ที่มาพร้อมคอนเซปต์นำหน้าอย่างจ่าฝูง โดดเด่นด้วยการดีไซน์ใหม่รอบคัน เส้นสายตัวรถให้ความเป็นสปอร์ตแบบขั้นเต็ม ระบบไฟ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ทั้งหมด ส่งกำลังความแรงต่อเนื่องโดยขุมพลังจากเครื่องยนต์ใหม่ อี เอส พี Plus สี่ วาล์ว สี่ จังหวะ ระบายความร้อนด้วยน้ำ หัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดเก้าสาม ซีซี ให้ถังน้ำมันมา ห้าจุดห้า ลิตร โช้คหน้าเป็นแบบ telescopic ส่วนโช้คหลังเป็นแบบ unit swing ดิสเบรกหน้าพร้อม เอ บี เอส และข้างหลังเป็นดิสเบรกไม่มี เอ บี เอส นะครับ ล้อแม็กขนาด สิบสี่ นิ้วทั้งหน้าและหลังเลย น้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลกรัม เปิดค่าตัวมาที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เดี๋ยวไปฟังเสียงและดู top speed ของเจ้าคันนี้กัน เจ็ด Honda New pcx หนึ่งร้อยหกสิบ เอ บี เอส เป็นสกูตเตอร์ที่มีความอเนกประสงค์ใต้เบาะกว้างขวาง สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะเลย ดีไซน์ได้อย่างเรียบหรูและดูพรีเมียมมาก ๆ ด้วยความเป็นเอกลักษณ์และสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร มาพร้อม เอ บี เอส และ Torque Control กันล้อฟรี เพื่อไม่ให้ล้อฟรีและเสียอาการในขณะขับขี่นะ ระบบไฟ Full แอล อี ดี รอบคัน แผงหน้าปัด Full Digital พร้อมกุญแจแบบ Smart Key และมีไฟสัญญาณฉุกเฉิน ช่องเก็บของด้านหน้ามาพร้อมกับที่ชาร์จไฟสำรอง ยู เอส บี Type C อยู่บล็อกขนาดใหญ่มากให้มา สามสิบ ลิตรเลยทีเดียว มาดูในส่วนของเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์บล็อกนี้จะมีคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ pcx หนึ่งร้อยหกสิบ และ adv หนึ่งร้อยหกสิบ ใช้เครื่องตัวเดียวกันครับ อี เอส พี Plus สี่ วาล์ว สี่ จังหวะ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดเก้าสาม ซีซี สี่ จังหวะ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ระบบเกียร์เป็นสายพานแบบ V หัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ถังน้ำมันขนาด แปดจุดหนึ่ง ลิตร โช้คหน้า telescopic ส่วนโช้คหลังเป็นแบบ Unit Swing ดิสเบรกหน้าหลังพร้อม เอ บี เอส ที่ล้อหน้า ล้อแม็กที่ล้อหน้าขนาด สิบสี่ นิ้ว และล้อหลังขนาด สิบสาม นิ้ว tubeless ไม่มียางใน น้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลกรัม เปิดค่าตัวมาที่ เก้าหมื่นสองพันเก้าร้อย เดี๋ยวไปฟังเสียงและดู top speed ของเจ้าคันนี้กัน
Top speed.
แปด Honda New เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ เอ บี เอส คันนี้จะเป็น เอส ยู วี Bike ที่สามารถขี่ทางดำก็ได้ ลุยก็ดี พัฒนามาจาก เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ และรูปโฉมเนี่ยเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ให้พละกำลังแรงม้าที่สูงขึ้นครับ สิบห้าจุดแปด แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สิ สี่จุดเจ็ด นิวตันเมตรที่ หกพันห้าร้อย รอบ ไฟเป็นแบบ Full แอล อี ดี ทั้งคัน ชิวหน้าขนาดใหญ่สามารถปรับขึ้นลงได้ หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอล multifunction มีไฟฉุกเฉินมาให้ด้วย แฮนด์บาร์เป็นแบบหนาและกว้างทำให้ขี่เดินทางได้สบายเลย กุญแจเป็นแบบ keyless หรือชื่อแบบเต็มๆก็คือ Honda Smart Key System นั่นเอง ช่องเก็บของด้านหน้ามาพร้อมกับ ยู เอส บี Type A ที่สามารถต่อและชาร์จโทรศัพท์ได้เลย ตำแหน่งเบาะนั่งปรับใหม่ให้ต่ำลงนิดนึง ช่องเก็บสัมภาระใต้เบาะจุใจครับ ได้เยอะมากๆเลย มาพร้อม Traction Control ครับ กันล้อฟรี มาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่ครับ อี เอส พี Plus หนึ่ง ลูกสูบ สี่ จังหวะ สี่ วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดเก้าสาม ซีซี ระบบเกียร์ ซี วี ที ขับเคลื่อนด้วยสายพาน โช้คหน้าเป็นแบบ telescopic โช้คหลังแบบคู่มี sub tank จากโชว่าข้างหน้าดิสเบรกเดียวขนาด สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตรพร้อม เอ บี เอส ข้างหลังเป็นดิสเบรกเดียวเช่นกันขนาด สองร้อยยี่สิบมิลลิเมตรล้อแม็กข้างหน้าขนาด สิบสี่ นิ้ว และข้างหลังขนาด สิบสาม นิ้วไม่มียางใน ความสูงจากพื้นถึงเครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรขนาดถังน้ำมัน แปดจุดหนึ่ง ลิตร น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม กิโลกรัม เปิดค่าตัวมาที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ไปฟังเสียงและดู top speed ของเจ้าคันนี้กัน เก้า Aprilia sr gt สองร้อย นี่ถือว่าเป็นหนึ่งคู่แข่งของ adv หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้เลย เปิดค่าตัวมาที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท และรุ่นสปอร์ตอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ตัวนี้ผมก็ชอบนะ รูปทรงมันปราดเปรียวโฉบเฉี่ยวเท่มากๆเลย เท่แบบออกแนวสปอร์ตแต่ลุยได้ อันนี้ถือว่าเป็น เอส ยู วี Scooter เลยก็ว่าได้ เครื่องยนต์อยู่ที่ สี่ จังหวะ หนึ่ง ลูกสูบระบายความร้อนด้วยน้ำ สี่ วาล์วนะครับ ความจุกระบอกสูบอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสี่ ซีซี ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ด แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สิบหกจุดห้า นิวตันเมตรที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ระบบเกียร์ออโต้ ซี วี ที ขับเคลื่อนด้วยสายพาน อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเคลมไว้ที่ สามสิบแปดจุดห้า กิโลต่อลิตรครับ ระบบเบรกให้เป็นดิสทั้งหน้าและหลังครับ แต่ข้างหน้าจะมี เอ บี เอส ข้างหลังไม่มีนะครับ ใต้เบาะสามารถจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลย โช้คข้างหน้าครับเป็นตะเกียบคู่หัวตั้งของโชว่าช่วงยุบอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร โช้คหลังก็เป็นโช้คคู่ครับของโชว่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง มิลลิเมตร และสามารถปรับ preload ได้ ห้า ระดับ preload คือความแข็งอ่อนนะ มาพร้อมชุดล้ออลลอยครับข้างหน้า สิบสี่ นิ้ว ข้างหลัง สิบสาม นิ้วเหมือนเจ้า adv หนึ่งร้อยห้าสิบ เลย ถังน้ำมันความจุอยู่ที่ เก้า ลิตรครับวางกลางตัวรถเลยทำให้ใต้เบาะมีขนาดใหญ่สามารถจุของได้ถึง ยี่สิบห้า ลิตรเลยทีเดียว พูดง่ายๆคือสามารถเก็บหมวกเต็มใบได้ หนึ่ง ใบนะครับแล้วยังสามารถเก็บหมวกกันน็อกครึ่งใบได้อีก หนึ่ง ใบพร้อมกันตำแหน่งวางเท้าและท่านั่งเป็นนั่งหลังตรงครับเท้าสามารถเหยียดไปข้างหน้าหรือว่าวางไว้ตรงพื้นก็ได้ ที่ชอบคือพลาสติกส่วนใหญ่นะครับชิ้นงานเป็นลายคาร์บอนนะมันทำให้รถดูโฉบเฉี่ยวและเท่ขึ้นไปอีกคันนี้มีชิวหน้าพอสมควรเลยเวลาเดินทางไกลเนี่ยลดอาการเหนื่อยล้าเมื่อยล้าได้พอสมควรทีเดียวแถมข้างหลังเนี่ยเอากันดีดมาให้ด้วยนะน้ำหนักตัวรถพร้อมของเหลวอยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยสี่สิบแปด กิโลกรัม ground clearance จากพื้นถึงเครื่องครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรทำให้เป็นรถที่สามารถเดินทางไกลได้ และสามารถลุยได้ในระดับหนึ่งด้วยนะ สูงกว่าเจ้า ADV ประมาณ สิบ มิลลิเมตรนะ เดี๋ยวไปฟังเสียงและ top speed กัน สิบ Keeway GT สองร้อยเจ็ดสิบ ที่มีเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ครับ เกือบ สามร้อย ซีซี แต่อยู่ในร่างรถสกูตเตอร์ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ถือได้ว่าเป็น big scooter ที่โดดเด่นด้วยไฟส่องสว่างแบบ Full LED รอบคัน และมีไฟ Daytime Running Light แผงหน้าปัดเรือนไมล์ LCD ดิจิตอลมาพร้อมฟังก์ชันการทำงานแบบทันสมัย กุญแจเป็นแบบ Smart Key มีระบบรักษาความปลอดภัยที่เซ็นเซอร์สามารถส่งสัญญาณได้ไกล แปดถึงสิบ เมตรเลย มาดูกันที่เครื่องยนต์ครับ หนึ่ง ลูกสูบ สี่ จังหวะ สี่ วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ สองร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสอง ซีซี ระบบเกียร์เป็นแบบ ซี วี ที สายพาน ถังน้ำมัน สิบสอง ลิตร ล้อแม็ก tubeless ไม่มียางในขนาด สิบสาม นิ้วทั้งหน้าและหลังเลย โช้คหน้า telescopic ขนาด สามสิบสี่ มิลลิเมตร โช้คหลังเป็นแบบ Uniswing โดย OKD อันนี้เป็นรุ่น standard นะ ส่วนรุ่น Extreme โช้คหลังจะเป็นของ Öhlins เบรกหน้าเป็นดิสเบรกขนาด สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรพร้อม ABS Dual Channel เบรกหลังเป็นดิสเบรกเช่นกันครับ ขนาด สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรพร้อม ABS ความจุถังน้ำมันให้มาถึง สิบสอง ลิตรเลยทีเดียว น้ำหนักตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลกรัม พละกำลังสูงสุดของเจ้าคันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสอง แรงม้าที่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ รอบ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม นิวตันเมตรที่ หกพัน รอบ อัตราการสิ้นเปลืองเคลมไว้ที่ สามสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ค่าตัวรุ่น standard อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย และรุ่น Extreme อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันเก้าร้อย เดี๋ยวไปฟังเสียงและดู top speed ของเจ้าคันนี้กัน คันที่ สิบเอ็ด Yamaha X-Max สามร้อย นี่ถือว่าเป็นรถสกูตเตอร์ไซส์กลางที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ด้วยหน้าตาที่เท่และดุดัน กับเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ที่เกือบเกือบสามร้อย ซีซี เลย ด้วยสไตล์เรียบหรูเหนือระดับเนี่ยทำให้เจ้า X-Max เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆ พร้อมฟีเจอร์การใช้งานต่างๆ ได้อย่างครบถ้วน ไฟหน้าไฟท้ายแบบ Full LED แผงหน้าปัดทรงสปอร์ตแบบ Multi Function Meter พร้อมหน้าจอ LED ที่บอกฟังก์ชันการขับขี่ได้อย่างครบถ้วนเลย ที่เก็บอุปกรณ์ด้านหน้า สอง ช่อง พร้อมที่ชาร์จไฟขนาด สิบสอง โวลต์ ที่เก็บสัมภาระใต้เบาะขนาดใหญ่ สามารถใส่หมวกเต็มใบขนาดมาตรฐานได้ สอง ใบเลย Smart Key System มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันครับ เครื่องยนต์ Blue Core ขนาด
สองร้อยเก้าสิบสอง ซีซี
ระบายความร้อนด้วยน้ำ หนึ่ง ลูกสูบ สี่ จังหวะ สี่ วาล์วให้พละกำลังสูงสุด ยี่สิบแปด แรงม้าที่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ รอบ และแรงบิดสูงสุด ยี่สิบเก้า นิวตันเมตรที่ ห้าพั พันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบ เคลมอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง สามสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร เกียร์ ซี วี ที ขับเคลื่อนด้วยสายพาน โช้คหน้า telescopic ขนาดแกน สามสิบสามมิลลิเมตรระยะยุบ หนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตรโช้คหลังเป็นแบบเดี่ยว uni swing ระยะยุบอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดมิลลิเมตรเบรกหน้าเป็นดิสเบรกเดี่ยวขนาด สองร้อยหกสิบเจ็ดมิลลิเมตรพร้อมปั๊มเบรกอีก สอง pot เบรกหลังเป็นดิสเบรกเดี่ยวขนาด สองร้อยสี่สิบห้ามิลลิเมตรพร้อมปั๊มเบรกอีก หนึ่ง pot ล้อหน้าขนาด สิบห้า นิ้ว ล้อหลังขนาด สิบสี่ นิ้ว เป็นล้อแม็กไม่มียางใน ความสูงจากพื้นถึงเครื่องครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตรถังน้ำมันขนาด สิบสาม ลิตร น้ำหนักตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลกรัม เปิดค่าตัวมาที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย เดี๋ยวไปฟังเสียงและดู top speed ของเจ้าคันนี้กัน สิบสอง Vespa จี ที เอส Supertech สามร้อย เอ บี เอส มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Corsa แบบใหม่ High Performance Engine ทำให้กำลังเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ทางค่ายเคลมมาว่าเพิ่มทั้งแรงม้าและแรงบิด มาพร้อมกับเทคโนโลยี Vespa เอ็ม ไอ เอ ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ จัดเต็มด้วย Full แอล อี ดี ทั้งคัน ทั้งหน้าและหลัง ลิ้นชักหน้ามาพร้อมช่อง ยู เอส บี เรือนไมล์แบบใหม่ดิจิตอลเต็มระบบ จอสีขนาด สี่จุดสาม นิ้ว โดยรวมแล้วจะไม่ได้แตกต่างจากตัวเก่ามากนัก แต่ที่เพิ่มมาคือฟีเจอร์ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์เจ้าตัวนี้กันครับ หนึ่ง ลูกสูบ สี่ จังหวะ สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ หัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ สองร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสาม ซีซี ให้พละกำลังสูงสุดที่ ยี่สิบสามจุดห้า แรงม้าที่ แปดพันสองร้อยห้าสิบ รอบ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบหก นิวตันเมตรที่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ รอบ ซึ่งมากกว่าเครื่องยนต์บล็อกเก่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ตัวรถยังมีระบบ เอ เอส อาร์ ป้องกันล้อลื่นไถลด้วย ระบบเกียร์ ซี วี ที ส่งกำลังด้วยสายพาน โช้คหน้าเป็นแบบไฮดรอลิกแขนเดียว ทำงาน สอง ทิศทาง โช้คอัพหลังเป็นแบบโช้คอัพคู่ครับ ปรับระดับได้ สี่ ระดับ เบรกหน้าเป็นดิสเบรกแบบเดียว แบบ สอง Channel พร้อม เอ บี เอส ขนาดจาน สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ล้อแม็กอลูมิเนียมอลลอย ขนาด สิบสอง นิ้ว ทั้งหน้าและหลังเลย tubeless ไม่มียางใน ถังน้ำมันขนาด แปดจุดห้า ลิตร น้ำหนักคันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัม เปิดค่าตัวมาที่ สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เดี๋ยวไปฟังเสียงและดู top speed ของเจ้าคันนี้กัน ก็จบไปแล้วครับกับ สิบสอง อันดับสกูตเตอร์ไซส์เล็กถึงไซส์กลาง เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปดูสกูตเตอร์ไซส์กลางถึงไซส์ใหญ่กัน ท่านใดมีข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมก็เมนไว้ที่ใต้คลิปเลยครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ bye.